อาจารย์ทั้งหลายที่อวดเคร่งมันก็เป็นเรื่องอย่างนี้ทั้งนั้นแหละอวดเคร่งเพื่อให้ใครว่าดี เพื่อให้จัดตัวเองว่าดีกว่าคนอื่น นี่อาจารย์ชนิดนี้มันมีอยู่มาก แล้วก็เขาด่าเราว่า ดีแต่พูดไม่ปฏิบัติอะไร เราตั้งใจที่จะปฏิบัติตามรอยของพระอรหันต์คือไม่ต้องการอะไร ปฏิบัติการไม่ปฏิบัติอะไรนี่คงจะฟังยากปฏิบัติการไม่ปฏิบัติอะไร ปฏิบัติการที่ไม่ต้องปฏิบัติอะไร เพราะว่าการที่อยากปฏิบัติอะไรต้องปฏิบัติอะไรนั่นน่ะมันเป็นเรื่องของความอยาก เป็นเรื่องของอุปาทานยึดมั่นในความดีความชั่ว ไม่อยู่เหนืออิทธิพลของสิ่งที่เรียกว่าดีว่าชั่ว ในศาสนาคริสเตียนน่ะบทหน้าต้นๆของคัมภีร์ไบเบิล เขามีว่าต้นไม้ที่มีลูกกินเข้าไปแล้วรู้จักดีจักชั่ว พระเจ้าห้ามไม่ให้กินถ้ากินแล้วจะต้องตาย ไอ้พวกเมียคู่นั้นมันก็ดื้อกินเข้าไปมันก็เป็นความทุกข์นิรันดรนั่นน่ะคือตาย ดีและชั่วนั่นน่ะ เป็นสิ่งที่จะไป ยึดถือ เอากับมันไม่ได้ เพราะมันเกิดมาจากตัวกูของกู ถ้าไม่ตรงกับความประสงค์ของตัวกูมันก็ว่าชั่วถ้าตรงกับความประสงค์ของตัวกูมันก็ว่าดีแล้วมันก็หลอกทั้งนั้นแหละ ถ้ามันเป็นแท้จริงเป็นเรื่องจริงเป็นของจริงมันก็ไม่ต้อง ไปหลง รักหลงต้องการอะไร ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว อยู่กันตรงกลางอยู่กันตรงกลาง ไม่ต้องเป็นโรคประสาท อยู่กันอย่างสงบเย็นไม่มีตัวกูผู้ต้องการอะไร ประโยชน์ทั้งหลายมันก็เจือจานกันไปไม่มีใครเห็นแก่ตัวไม่มีใครเห็นแก่ตัว เพราะไม่มีใครต้องการอะไร หน้าที่ตามธรรมชาติก็ทำไปมือตีนแข้งแข้งขาแล้วก็ทำไปเคลื่อนไหวไปตามกฎ ของธรรมชาติตามธรรมชาติโดยธรรมชาติเพื่อธรรมชาติ เราก็ไม่มีความทุกข์อะไร นี่ใจความสำคัญของความเป็นพระอรหันต์ที่ว่าไม่ต้องการอะไร แม้เรายังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ยัง จะพยายามจะเดินตามรอยท่าน ไม่ใช่ว่าจะอวดดีหรืออวดอุตริมนุสธรรมแต่บอกให้รู้ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ <coughs> จะต้องรู้ว่าความไม่มีทุกข์เลยนั่นน่ะมันอยู่ที่ความไม่ต้องการอะไร ไอ้ความไม่ต้องการอะไรนั่นน่ะคือพระนิพพานหรือความเป็นพระอรหันต์เพราะมันไม่มีตัวกู ของกูที่จะเป็นผู้ต้องการอะไร การกระทำเหล่านั้นไม่เรียกว่าเป็นการกระทำเพราะไม่มีเจตนาที่จะกระทำมันจึงไม่เป็นกรรมการเคลื่อนไหวของพระอรหันต์หรือของบุคคลประเภทนี้เขาเรียกว่า กิริยากิริยาเฉยๆไม่เรียกว่ากรรม เพราะสิ่งที่เรียกว่ากรรมนั่นต้องกระทำด้วยเจตนา โลภะโทสะโมหะซึ่งมีมูลมาจากอวิชชา เมื่อเราไม่ต้องการอะไรแล้วมันจะ มีโลภะโทสะโมหะได้อย่างไร มันก็ไม่เป็นการกระทำ มันจึงเป็นการ เคลื่อนไหว ตามสติปัญญาที่มีอยู่ในชีวิตนั้นตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมันก็ไม่ต้องตายหรอก สิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมันมีความรู้ตามสัญชาตญาณ ที่ทำไปได้โดยที่ไม่ต้องตาย นี่คือธรรมะสูงสุด ในพระพุทธศาสนา สิ่งที่เรียกว่าธรรมะธรรมะวิธีที่จะเกิดความรอดนี่มันมีมาตั้งแต่มนุษย์ ยัง อยู่ในสภาพ เกือบจะเป็นคนป่า ธรรมะแปลว่าหน้าที่คนเหล่านั้นที่ยังขึ้นมาจากคนป่าใหม่ๆเขารู้แล้วเรียกว่าธรรมะธรรมะคือหน้าที่ ทำให้มันรอดเพื่อทำให้มันรอดก็เรียกว่าธรรมะ แต่มันยังไม่รอดได้จริงต้องมีครูบาอาจารย์ฤาษีมุนี รู้สูงขึ้นมาสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาจนกระทั่งว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น ท่านก็ตรัสสอนวิธีที่จะทำให้รอดได้จริง คือรอดจากกิเลส รอดจากความทุกข์ เพราะความรู้อันสูงสุดที่ว่ามันไม่มีสิ่งที่เป็นตัวตน มีแต่ธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติไอ้คนโง่มันมาบัญญัติว่าตัวตนเอาเองแล้วมันก็หลงเพราะมันเข้าใจผิดหลงตัวหลงตน มีตัวมีตนก็มันเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสตัณหามันก็มีการกระทำตามกิเลสตัณหาที่เรียกว่ากรรม แล้วมันก็ต้องรับผลกรรมแล้วมันก็ทนทุกข์ทรมานไปตามกรรม เราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งที ต้องรู้เรื่องนี้ต้องเอาชนะ สิ่งเลวร้ายนี้ให้ได้ คือรู้ธรรมะชนิดที่จะ ถอนความรู้สึกว่าตัวว่าตนออกมาเสียให้ได้ ถ้ายังปรุงเป็นตัวเป็นตน อยู่ในใจนะก็เรียกว่ามีสังขาร ที่เป็นเครื่องปรุงแล้วก็ถูกปรุงแล้วก็เป็นไปตามการปรุง ต้องมีจิตใจอยู่เหนือการปรุง ไม่มีอะไรปรุงได้ เรียกว่าวิสังขาร วิสังขารคตังจิตตังที่สวดมนต์อยู่ทุกวันน่ะวิสังขารคตังจิตตังเดี๋ยวนี้จิตถึงแล้วซึ่งวิสังขาร คือจิตถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันก็ปรุงเป็นความคิดว่าตัวตนไม่ได้โลภะโทสะโมหะก็เกิดไม่ได้การกระทำกรรมก็ไม่มีมีแต่การเคลื่อนไหวไปอย่างถูกต้อง ตามความรู้แม้ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ก็ยังเป็นไปได้ มันไม่ได้ยากเกินไปมันไม่ได้เหนือวิสัย จิตนี้เป็นสิ่งที่อบรมได้ ให้เข้าถึงสิ่งนี้ชีวิตนี้ปรับปรุงได้ เพื่อให้เข้าถึงสิ่งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงสามารถ เรียนรู้ เรื่องที่จะทำให้ไม่เป็นทุกข์เลย ก็จะไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นพุทธบริษัท ปฏิญญาตัวเองว่าเป็นพุทธบริษัท เรามานั่งกันอยู่ที่นี่ <laughs> ล้วนแต่ปฏิญญาตัวเองว่าเป็นพุทธบริษัทนะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พุทธบริษัทมันเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทีนี้มันยังมีตัวมีตน <laughs> เป็นตัวกูของกูจะเอานั่นจะเอานี่ จมอยู่ในกองทุกข์เพราะความต้องการนั้นๆมันจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้อย่างไรมันไม่รู้อะไร มันยังหลับไม่ตื่นมันก็ไม่เบิกบาน ไม่เหมือนดอกไม้ที่มันบานมันยังหุบอยู่ นั่นมันจะเน่าตายไปเสียก่อนแต่ที่จะได้บาน ขอให้ทุกคนระวังสังวรไว้ ให้เป็นอย่างมากว่าอย่าให้หุบเน่าตายเสียก่อนที่จะได้เบิกบาน เราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ความหมายมันก็อยู่ตรงที่ว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน